안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกันดีกว่า เพราะว่าในวันนี้เขามีความเคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับทำเอาแฟนๆทุกคนเนี่ยตื่นเต้นกันไม่ไหวแล้วนะครับนั่นก็คือ BABYMONSTER Chiquita นั่นเองนะครับมักเน่น้อยของเบมอนมีการลงรูปใน IG นะครับซึ่งเป็นรูปแบบ Official ด้วยไม่ได้ลงเอง ไม่ได้เป็นรูปเซลฟี่หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับแต่นี่คือสิ่งที่ YG เขาเรียกว่า Profile นะครับเป็น Test Profile Image Chiquita นั่นเองนะครับ Test Profile Image คืออะไรนะเป็นการแบบว่าถ่ายรูปทดสอบหรือเปล่านะครับแฟนๆบอกว่าทดสอบอะไรความสวยความปังความเลิศถ้าทดสอบแบบนั้น Chiquita คือติ๊กถูกผ่านหมดทุกข้อเลยนะครับรูปนี้เนี่ยน่าจะถ่ายมาตั้งแต่ช่วงปี 2021 แล้วนะครับแฟนๆ หลายๆ คนก็พูดกันมาแบบนั้น เป็นการถ่ายก่อนที่จะประกาศผลว่าใครเนี่ยจะได้อยู่ใน BABYMONSTER นะครับ ซึ่ง Chiquita เองเนี่ยก็คือ all cute สุดๆ เลยทุกคนสวยมากๆนะครับ ไม่คิดเลยว่าถ้าหากได้เห็นเป็นรูป Image Teaser เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ขนาดเป็นแค่ Test Profile Image เท่านั้น แต่ว่าสวยขนาดนี้เลยนะครับ ดูเป็นสาวมากๆ มักเน่น้อยของวงที่อายุน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าสวยเกินต้านขนาดนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮากันจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาเลยนะครับ ลงไปได้ประมาณ 4 ชั่วโมง หลังจากที่เราเนี่ยเห็นเมื่อเช้าแล้วก็มาอัดคลิปตอนช่วงเย็นๆนะครับประมาณ 1 ทุ่มผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้ว ยอดไลค์เนี่ยใกล้แตะหลักล้านแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 700,000 กว่าๆเลย แฟนๆ คือรอมากๆว่าจะมีอะไรใหม่ๆ ออกมาให้ได้ติดตามกันหรือเปล่านะครับ สุดท้ายวันนี้เนี่ยมี Test Profile Image นะครับเป็น Chiquita มาคนแรกเลยมาทีเดียว 3 รูปเลยนะครับ มีทั้งแบบ Portrait แล้วก็มีทั้งแบบเต็มตัวเสื้อผ้าหน้าผมคือปังมากเป็นอีกลุคหนึ่งที่แปลกตาสำหรับ Chiquita เลยนะครับ ไม่เห็นน้องเนี่ยแต่งอะไรแบบนี้มาก่อน ผมหน้าม้า แล้วก็ไม่มีผมบลอนด์ด้วยเป็นสีน้ำตาลธรรมดาเลยนะครับ สวยไปอีกแบบแล้วก็น่ารักมากๆเลย สมกับเป็น BABYMONSTER จริงๆนะครับ เด็กน้อยพลังอสูรสุดๆ ใครที่ได้เห็นรูป Chiquita กันแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ากับ Chiquita ในลุคนี้สำหรับ Test Profile Image Chiquita BABYMONSTER นะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างกับลุคนี้คอนเซปต์นี้ของ Chiquita นะครับที่มีความแบบเท่ๆ fierce fierce ออกแนวสาวนักสู้นักบูนะครับสายลับ BABYMONSTER สำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่า BABYMONSTER เขาปล่อยรูปใหม่เป็น Test Profile Image มาเนี่ยเข้าไปดูใน IG กันได้เลยนะครับ ไปกดไลค์ไปคอมเมนต์กันเยอะๆเลยชื่นชม Chiquita กันนะครับแล้วมารอดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้ Test Profile Image นั้นเนี่ยจะเป็นใครต่อไป และจะมีคลิปอะไรนะครับ วันนี้จะมีคลิปหรือเปล่าในช่อง BABYMONSTER YouTube เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง